วันนี้วัยรุ่น Ford Ranger Auto โฟร์ Wheel หล่อดุดันไม่เกรงใจใคร ขายดาวห้าแสนนะเปลี่ยนสัญญาหรือจะจัดสัญญาใหม่ก็ฟรีดาวได้ ของแต่งบอกก่อนว่าสี่แสนครับ คันนี้เป็นรถบิ๊กบอส
บิ๊กบอส
นะเจ้าของยืนอยู่โน่นรถบอสบอกว่าบอสว่าเออ
ยืนอยู่นู่น
ขายได้ขายเลยเผื่อมีใครอยากได้ต่อนะคันนี้เปลี่ยนสัญญาครับ
ครับ อ่า
ขายดาวเท่าไหร่นะ
ห้าแสน
ขายดาวห้าแสนครับนะผ่อนเพียงแค่สี่สิบแปดงวดใครได้ไปโคตรคุ้มกับของแต่งมูลค่าสี่แสนบาทนะของแต่งสี่แสนนะพี่น้อง
ครับ ครับ
นะแม็กยางสามห้าวัยรุ่นออฟโรดเล่นกันเขารู้นะโฉมใหม่เลย ทะเบียนสามแสน
ครับไม่ได้ให้
<laughs> ไม่ได้ให้นะจ๊ะ
อ๋อ <laughs> นึกว่าจะให้
ถ้าใครจะซื้อต่อ
ครับ
ทะเบียนสามแสน
โอ
นะ
้
ต่อรองได้ เอาดูเลขไมล์อะไรนะออโต้โฟวิวนะ
สามหมื่นครับผม
นะเครื่อง วี หก ไมล์สามหมื่น
ครับ
สามหมื่นหรือสามพัน
สามหมื่น
นะคันนี้เป็นเบนซินนะ โอ้โห
โอ้สามพันสามพัน
สามพันโล
สามพันโล
เออ
ไม่ไม่บอสครับปรับไมค์ยังไงครับปรับไมค์ยังไงอ่ะ reset ไมค์ยังไงครับ
ปรับไม่ยังไง
มันเป็นมันเป็นทิป เอ อยู่ครับเราเลยไม่รู้ไมค์แท้รถ
นี่รถบอส
อันนี้อันนี้นี่สามพันสามพัน
บิ๊กบอสนะครับ
อ่าสองมา
เจ อยู่นี่อยู่ข้างๆนี้
อ๋อ สามพันเจ็ดนะสามพันหกอ่า
เออ
อ่าสามพันหก
อ่าอ่ามารีวิวท่อหน่อยเฮ้ยมา
เฮ้ยดูท่อดูท่อ
อ่าโชว์โชว์ต่อเลย
เอาเอากดกด
อยากโชว์เราอยากโชว์
เอากดเองไหม
จ้าขึ้นเลยจ้า
เอาผมกดนะเอาผมมามามานี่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 
อ่า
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 นี่นี่
เล่นเลยเจ้าโซ่
อ่าโชว์โชว์
อ่านี่มีแบบ
อีกหน่อยเดียว ไว้เล่นมาเป็นเนาะ
ไปเลยว่าเป็นเราไปคนบ้านนอก
นี่นี่เอามาใกล้ๆใกล้ๆนี่มีแบบอันนี้มีแบบบาร์ห้า
ครับ อ่าบาร์ห้า
เออบาร์ห้าคือแบบเสียงแบบเล้าๆหน่อยอันนี้เงียบอันนี้
นี่ครับ อ่ามันจะขึ้นโชว์หน้าจอเลย
ปกติอันนี้แบบสปอร์ตนะฮะแล้วก็ต่อไปเป็นโช้คก็ปรับได้โช้คแบบธรรมดาแล้วก็ comfort แล้วก็แบบออฟโรดอ่าพวงมาลัยก็ปรับได้นะเป็นแบบเอ่อ
อืม อืม
normal เป็นแบบ comfort แล้วก็แบบสปอร์ต
อ๋อ
ตาม
พี่น้อง
ตามการใช้งาน
พี่น้องเบิ้งเอาละพี่น้อง
นึกว่ารถซุปเปอร์คาร์
อ่า
อ่า
อ่าที่เหลือรีวิวต่อนะ
ท่อปรับได้
อ่า
เออ
เสียงปรับได้โช้คปรับได้
ชก ปรับได้เหลือแต่ปรับให้มันบินได้ครับพี่น้อง
ราคาปรับได้ไหมครับบอส
ครับราคาปรับได้
ได้ป่ะนี่นี่นะอันนี้น้ำน้ำแถมน้ำแถม
น้ำน้ำ
น้ำแถม
โอ้ย
โอ้ยราคาล้านกว่าแถมน้ำบอส
แถมนะ โอ้ยสุดยอดอีหลีว่ะ
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมโมเบรกโมเบรกด้วย
เบรกเบรก
เบรกเบรกเบรก
เบรกเบรกหน้าหก pot หลังสี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าสองแสน
ปาด
เบรกสองแสน
อ่า
โอ้แม่จ้า
ล้อล้อแสนหนึ่ง
ล่อแสนหนึ่ง
ของแต่งสามแสนแล้ว
ของแต่งสามถึงสี่แสนแล้ว
อ่า
อ่าแล้วก็โช้คนี่เป็นโช้คฟ็อก
นะ โชคฟ้องอีก
ติดติดมากับรถอยู่แล้วอันนี้ทุกคนรู้สองจุดห้านิ้ว
อ่า
โอ้โห
อ่ะที่เหลือโมโมต่อนะก็คู่อ่ะโมแค่นี้พอ
โอ้ยพี่น้อง
แค่ป้ายทะเบียนสามแสน
ครับ
นะใครอยากได้ป้ายเดี๋ยวโทรมาบอกไอ้เสียมเดี๋ยวจะต่อรองให้
อืม
อาจจะต่อเหลือแปดหมื่นก็ได้
จากเท่าไหร่นะ
จากสามแสนเดี๋ยวจะต่อให้เหลือแปดหมื่น
ครับ อันราคารถเหลือแปดแสนมาได้บ่อ้าย
นะผู้ใดว่าคุ้มบ่คุ้มก็คอมเมนต์เข้ามาข้อปรับได้
คอมเมนต์เอาเนาะ
นะช่วงล่างเป็นฟอกทั้งหมดเลยนะ
อ๋อ
ขายเปลี่ยนสัญญาบอสบอกว่าเอาเปลี่ยนสัญญาไม่ต้องไปเริ่มดอกเบี้ยใหม่เปลี่ยนสัญญาขายดาวไปที่ห้าแสน
ครับ อืม
นะผ่อนเพียงแค่เดือนละสามหมื่นสี่สิบแปดงวดหรือว่าผู้ใดบ่มีเงินดาว
ครับ
นะก็เริ่มสัญญาใหม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เสียมเดี๋ยวบอสเขาจะปิดเล่มให้
อ่า ครับ
พอปิดเล่มให้แล้วก็เดี๋ยวเริ่มสัญญาใหม่แต่ว่าเริ่มสัญญาใหม่ไม่
อืม
อ้ายว่าไม่คุ้มเพราะว่า
อืม
ใครที่มีเงินดาวจะคุ้มกว่าแต่ถ้าใครไม่อยากใช้เงินดาวก็ได้เดี๋ยวพี่ปิดเล่มให้แล้วก็เริ่มสัญญาใหม่แต่ก็ต้องเสียไปเริ่มดอกเบี้ยใหม่อ่ะ
อืม อืม
เออก็ก็แล้วแต่พี่น้อง
แล้วแต่พิจารณาเนาะ
นะเออแต่ว่าอ้ายว่าถ้าใครมีกำลัง
ครับ
เปลี่ยนสัญญาต่อดีกว่าเพราะว่า
อืม
ดอกเบี้ยก็ไม่ต้องจ่ายแล้วเขาผ่อนมาตั้งกี่งวดแล้วล่ะ
อืม แมน
เออเหลือแค่สี่สิบแปดงวดเอง
แมน
นะ
ดอกเบี้ยป้ายแดงมันย่อมถูกกว่ามือสองครับ
ใช่เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวนี้มันต้องเป็นดอกเบี้ยป้ายแดงอยู่ครับพี่น้อง
อ่า
นะเบ็ด
เรื่องอยู่พี่เด้อ
ออกใหม่ป้ายแดงอันนี้หนึ่งล้านเก้าแสนรวมของแต่ง
เก้าแสนหนึ่งหมื่น
ของแต่งอันนี้สี่แสน
ครับ
โอ้ตกสองล้านกว่า
ครับ
ถ้าไปจัดสัญญาใหม่ตกสองล้านกว่านะแต่นี่คุณดาวแค่ห้าแสนแล้วผ่อนเพียงแค่
แมนครับ
สี่สิบแปดงวดตกแค่ล้านหน่อยๆโคตรคุ้มครับพี่น้องนะวิ่งแค่สามพันโล นะสามพันโล โอ้โห
อย่าปล่อยตีหัวไปเด้อ
<laughs> เบนซิน วี หก นะครับพี่น้อง รถป้ายแดง รถป้ายแดงตอนนี้ไม่มีขายแล้วหมดสต็อกนะครับ
ครับ
นะจองจองปีนี้อาจจะได้อีกสองปี <laughs> แล้วมือสองคันนี้ก็มีแค่คันเดียวกับของแต่งสี่แสนรถบอสเขาเองนะที่บอกระยางสามห้าของแต่งก็สามแสนกว่าสี่แสนแล้วนะคุ้มไม่คุ้มพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาเลยอยากได้ฟรีดาวหรือจะเปลี่ยนสัญญาไปผ่อนต่อได้เดี๋ยวพี่จัดให้อยากได้แบบไหนบอกมานะมานะวิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเลือกให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับนะเอ้าพิมพ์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 เข้ามา
สุดกับพี่เสม
พิมพ์เข้ามา
แจ๋วครับพี่
เข้ามา
จวดอีกแล้ว พี่เสมจัดให้
พิมพ์เข้ามา
ผมอยากเป็นนี่ครับพี่เสม
สุดไหมวัยรุ่นดูเอา
สุด อืม
แก้ว